มารู้จักหุ้น AVAV หรือ AeroVironment ผู้ผลิตโดรนทหารอันดับต้น ๆ ของสหรัฐ ที่กำลังเป็นดาวรุ่งในตลาดหุ้นอเมริกา บริษัทก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง โดยดรพอลแมคครีดีวิศวกรผู้มีวิสัยทัศน์ และวันนี้ AVAV เป็นหัวหอกด้านระบบไร้คนขับ AVAV เชี่ยวชาญด้านโดรนขนาดเล็กและอาวุธลอยตัว Switchblade ที่ถูกใช้งานจริงในสนามรบ ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ Market Cap กว่า สิบสามพันล้านดอลลาร์ และปีนี้บวกแล้วกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ใช่หุ้นปันผล ผลงานล่าสุด ไตรมาสรายได้โต หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์จากดีลใหม่และออเดอร์โดรน พร้อมตอกย้ำศักยภาพการเติบโต พัฒนาการสำคัญ AVAV กำลังต่อจิ๊กซอว์สู่การเป็นผู้นำระบบไร้คนขับครบวงจร ด้วยการซื้อกิจการ Blue Halo และ Tomahawk Robotics ข่าวเด่นล่าสุด นักวิเคราะห์มองเป้าหมายราคาหุ้นที่ สามร้อย ดอลลาร์ และโดรน Switchblade ของ AVAV ยังถูกเลือกในโครงการใหญ่ของเพนตากอน จุดแข็งคือการเป็นผู้นำตลาดและพอร์ตที่แข็งแกร่ง แต่ความเสี่ยงก็มีทั้งการพึ่งพารัฐบาล และการซื้อกิจการขนาดใหญ่ สรุปแล้วหุ้น AVAV คือหนึ่งในหุ้นดาวรุ่งด้านโดรน แต่การลงทุนต้องมีสติ ศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจนะครับ